สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่บุ๋มอยู่ที่สวนพุทราค่ะ วันนี้พี่บุ๋มจะพาทุกคนมาเที่ยวสวนพุทราค่ะ หรือหมักกะทัน <laughs> บ้านเราค่ะ ตอนนี้พี่บุ๋มอยู่ที่ บ้านนาเรืองอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งห่างจากโรงแรมที่เราอยู่ก็ไกลพอสมควรนะคะ ประมาณ70 กว่าโลค่ะ แต่วันนี้พี่บุ๋มอยากพาทุกคนมาชมสวน ที่เป็นสวนเกษตรค่ะ ที่ปลอดสารนะคะค่ะ ที่สวนแห่งนี้ทำไมพี่บุ๋มถึงพามาชม เพราะว่าพุทราที่นี่ เขาจะปลอดสารนะคะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดฤดู การเก็บเกี่ยว ช่วงแรกๆเลยนะคะ สวนนี้เพิ่งจะเปิดจำหน่ายได้ประมาณ 3-4 วันเองนะคะ ซึ่งพุทราจะดกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เก็บขาย มาหลายวันแล้ว เยอะจริงๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปรู้จัก กับเจ้าของสวนกันเลยนะคะ แต่วันนี้พี่บุ๋มมากับทุกคนนี่ค่ะ เหมือนเดิมสาวๆของเรา
นั่งกินอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้ นี่ค่ะมาถึงอิ่มแล้วมั้งนี่ <laughs> ค่ะมีน้องจิม น้องวินะคะ แล้วก็ น้องนัทค่ะนี่ค่ะ
น้องนัทนี่หมดไปหลายลูกแล้วนะคะ
<laughs> งั้นเป็นไงเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยค่ะทุกคนแบบกินจากต้น
โอ้ดูลูกโตมากเลย ลูกโตจริงๆค่ะนี่ค่ะ ลูกโตจริงๆเลย
หวานอมเปรี้ยวจ้ะ อร่อยมาก
ไม่ต้องกินกับพริกเกลือเลย สามารถกินได้เลย เพราะว่าที่นี่จะปลอดสารนะคะ
ใช่ค่ะกิน
ค่ะ
อยากอร่อย
แล้วเดี๋ยว
สดๆจากต้นเลย
อยากอร่อยต้องเก็บจากต้นเลย
งั้นเดี๋ยวพวกเราทุกคนไปพบกับเจ้าของสวนว่าทำยังไง พุทราที่สวนนี้เราถึงต้องมาถ่ายค่ะ แล้วก็ ปลอดสารจริงๆ ก็คือเราไม่ต้องล้างกินได้จากสวนสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เก็บได้หลายถังแล้วนะคะ ไม่ใช่เราเก็บนะคะ <laughs> เขาเก็บไว้แล้วป่ะ งั้นทุกคนเราไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปชมด้วยกันค่ะ ไปเลยค่ะ
ไอ้น่าจะเห็นมีแต่กระขู่เลย <laughs>
นางสาวขู่ เขาจับจนโบ๊กหาเลยพี่บุ๋มก็แพนกล้องหลังไป
จ้ะ
หยุดไว้ก่อนวิดีโอ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปทำความรู้จักเจ้าของสวนนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ นู่นค่ะ พ่อวินัยกับแม่ปานีอยู่ตรงนี้ค่ะ มารู้จักเจ้าของสวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เราก็จะมาขอใช่แล้ว
แนะนำก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนเจ้าของสวนคุณแม่ปานีนะคะ แล้วก็อยู่ทางโน้น
ยังวันเด็ก300 โล
มืออาชีพมาก
ยังไม่
200กว่า
โอ้เก็บกว่าจะเก็บได้ขนาดนี้นะคะ
เก็บไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
งั้น ค่ะว่าแต่
อืม
พุทราลูกโตๆนี่พันธุ์อะไรคะ พ่อวินัยคะแสงทอง
แสงทอง แม่น
โอ้
ข้างเสียง
กรอบบ่ลูกกรอบบ่
ค่ะ
กรอบค่ะแม่แซ่บแซ่บ
ค่ะ เพราะงั้นสิงหาคมที่สวนของ
ลูกกุมภา
คุณแม่ปานีก็จะสามารถเก็บไปได้จนถึงกุมภาเลย เพราะงั้นใครที่ผ่านมาทางนี้อยากจะมาอุดหนุนซื้อก็สามารถ โทรมาก่อนล่วงหน้าแล้วก็เข้ามา รับซื้อได้เลยนะคะ อย่างเช่นพวกเราที่มาในวันนี้ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปเก็บพุทราใส่ถังนี้ก่อนนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เอากลับไปด้วยเก็บช่วยแม่ปานีกับพ่อวินัยกันนะคะ ไปเลยค่ะพวกเราค่ะ
จ้า ค่ะเชิญเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ คือมันคือพันธุ์แสงทองนะคะ ลูกจะโตมากเลย ไหนน้องวิดูสิเข้ามาดูตรงนี้ค่ะ
ดกมากค่ะ
ดกดกมากเลย น้องวิเราต้องเก็บลูกที่เหลืองสุกกว่าเพื่อนนี่ค่ะเหลือง
เหลืองๆมันสีแสบเนาะมันจะออกหวานๆนำ
เห็นไหมคะ เก็บลูกโตๆอย่างนี้นะคะ นี่เหลืองเหลือง
ตั้นเลยค่ะ
อุ๊ยแต่ว่าดกจริงๆค่ะ
ใช่ เยอะมาก
พันแสงทองค่ะ
อืม
นี่ค่ะพันแสงทองกรอบอร่อย น้องวิกินไปด้วย <laughs> น้องวิ
มากินด้วยกัน
เป็นไงคะรสชาติบอกทุกคนด้วยค่ะ
รสชาติคือ หวานอมเปรี้ยวนิดๆคือแบบ
อืม
ไม่ต้องจิ้มเกลือหรือถ้าจิ้มเกลือก็ได้ค่ะเพราะว่ามันมีทั้งเปรี้ยวหวานผสมกัน
จ้ะ นี่ค่ะลูกเริ่มเลยค่ะ พันธุ์นี้น่าปลูกมากๆเนาะ
รสนี้จะเป็นรสที่แบบเรากินได้เรื่อยๆ
อืมจ้ะ เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะซื้อกลับไปด้วย
ใช่
ไปให้แขกของเราทานแล้วก็ฝากน้องๆที่โรงแรมด้วยนะ
ไปฝาก ใช่แล้ว
จ้ะจ้ะ
หรือถ้าหากว่าใคร อยากติดต่อทางสวนเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ท้ายคลิปเนาะพี่บุ๋ม
อืม ใช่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 ค่ะ ใช่คะปลูกมากี่ปีแล้วคะต้นถึงได้ขนาดนี้อะค่ะ
9 ปีแล้วเด้
9 ปี ทั้งหมดมีกี่ต้นคะพ่อ
300
300ต้น โอ้โห
อันนี้คือแสดงว่าตัดช็อตออกเห็นบ่คะตัดตัวที่มันแก่ออกแล้วก็ให้มันโป่งมาใหม่
แม่น
อืม
ตัดไปจักรอบนะคะในระยะ9 ปี
แปดรอบเลยล่ะ
แปดรอบ
ที่แรกเขาบ่ได้ตัด
แสดงว่าตัดปีละรอบ
ตัด ปีละรอบ
แต่ ปีแรกก็คือรอให้โต แล้วพ่อมีวิธีรักษายังไงที่แบบว่าเราไม่ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยคะพ่อ
อันดับแรกก็คือ ไอ้พันธุ์เฮานี่ มันมีศัตรูอยู่สองตัวคือวันทองกับผีเสื้อราตรี
อ๋อค่ะ
บ้านนี้ม่อนอื่นก็ที่สังเกตเบิ่ง มิ่มจังซี่มันจะบินส่งเกสรให้เฮาจังซี่นะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็บ่มีปัญหาหยังคือ เฮาป้องกันแต่วันทองกับหนอนแคือเหลือสีเหลือสีกลางคืน
ค่ะ
ส่ำนั้นก็พอนั่นนะ
ค่ะเคล็ดลับที่ อีกอย่างหนึ่งที่แม่ใช้ ดูแลสวนที่นี่
ข้างในข้างนอกก็ใส่
อ๋อข้างนอกก็มีด้วยข้างในก็มีด้วยค่ะ
แม่น แม่น
ทำอย่างนี้นะคะ
ตามเห็นโตเพิ่นบ่
โอ้นี่
นั่นล่ะโตเพิ่นเฮ็ดให้เน่า
อืมนี่ไงแมลงวันทองใช่ไหมคะ
แม่น นี่แม่แมลงธรรมดาเพิ่นก็สิบ่เป็นหยังเห็นบ่เพิ่นก็สิเกาะตามอันนี้
อืม มัน
ม่วนเพิ่นเข้ามาได้
เข้าแต่แมลงวันทองอย่างเดียวแมลงวันปกติไม่เข้า
แม่น บ่
ผึ้งกับตัว
บ่เข้า
ต่างๆโอ้เพราะงั้นนี่คือศัตรูของพุทราก็จะ
แม่น
โดนกับดักตัวนี้นะคะ
แม่น
นี่ค่ะ
อันนี้อันดับ90%ม่วนนั้นที่เหลือเราเฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่ให้เพิ่นเข้ามาจั่งซี้นั่นนะ
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้90%คือเลาะ
จ้า
มุ้งเราต้องเลาะทุกมื้อ เบิ่งว่าถ้ามุ้งปีนมื้อใดมื้อนั้นค่อยเข้าได้
จ้า อืม
มุ้งบ่ปีนก็บ่เป็นหยังเราต้องเลาะเบิ่ง
เข้า ค่ะ ค่ะก็คือขอบมุ้งนี่ต้องไม่ให้
แม่น
มีแมลงเข้ามาได้เลยค่ะ
แม่น
มันก็บ่ค่อยเห็นเด้ มันถ่ายมันต้องซูมใกล้ๆ
เพราะว่าใบเพิ่นหลายนั่นนะ
ใบบังไว้เนาะค่ะ
แม่น อันคนแนมเข้ามาเพิ่นจะว่าจักอยู่ไสหน่วยนั่นนะ
สีมันคือกันกับใบเลยเนาะจ้ะ
แม่
แม่น
เพราะว่า มัน ปกตินี่คันเฮาบามื้อหนึ่งสองมื้อมันสิเหลืองเออถ่ายออกมาก็เป็นตาเบิ่งนะ
อืม จ้ะ
แต่นี่มันบ่ได้บาจักมื้อติล่ะ
โอ้ค่ะ
เก็บอยู่จั่งซี้มื้อใดก็เอาจนค่ำจนมืดจั่งซี้
ค่ะ
ถามว่าเป็นหยังคือบ่จ้างหมู่ เขาเก็บบ่เป็น
ตามพวกลูกมาน่ะเห็นบ่เพิ่นเก็บนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพิ่นเก็บมาใส่
ทั้งลูกก็ มันบ่แซ่บก็เก็บใส่จั่งซี้นะ
มันยังบ่สุกปานใดเนาะค่ะ
เฮาบายเบิ่งเฮาก็รู้ต้นหน่วยลูกใดเพิ่นสิแซ่บบ่แซ่บหั้น
แม่ นี่
จ้ะ
นะ
ต้องเหลืองๆซ้ำนี่เลยเนาะค่ะพ่อ
แต่ปานนี้ก็ยังพลาด
นี่ก็ยังบ่ทันเหลืองนี่ปกติมันต้องเก็บเหลืองกว่านี้นะ
อื มค่ะ
เหลืองบ่ได้
แห้งแห้งเหลืองแห้งหวานเจี๊ยบเลยนะคะเหลืองหวานอมเปรี้ยว
แม่นแม่น จริงแล้วพ่ออยากเก็บเหลือง
หัวหยองๆเก็บ
จ้ะ
แต่มันบ่ได้ <laughs> มันเหลืองบ่ได้
อยู่นี่ล่ะ หมุนอยู่
<laughs>
เพราะมันบ่พอเพิ่นจังซี้นะ
นี่ล่ะก็หัวหยองพอกยอกอยู่นี่ล่ะ
คันผู้นี้บ่เอาผู้นั้นก็โทรมาจังซี้นะจำเป็นก็ต้องเก็บให้เพิ่นจังซี้นะ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
มันก็เลยบ่ได้เหลืองนั่นน่ะ
อ๋อค่ะ
เอาจังซี้ล่ะพ่อกับแม่สองคน
จ้ะตลาดต้องการเยอะนะคะ
อยู่จังซี้ล่ะ
ค่ะแฮงแฮง
ปีนี้ถ้ามันบ่แม่นโควิดนั่นบ่พอส่งดอกแต่ว่าปีนั้นเป็นโควิดตลาดมันปิดหลายนั่นนะ
อืม ค่ะ
ปัญหามันน่ะ
ค่ะ
แต่ซ้ำนี่ก็ยัง ออกได้หลายอยู่
อืมค่ะ จ้ะแต่ว่าจั่งใด พ่อก็ สามารถระบายออกได้ทันนะคะบ่ตกค้างค่ะ
แม่น แม่น ปกติปีกายมันจะหวานกว่านี้
จ้ะ
รสชาติมันจะดีกว่านี้แต่ว่า
ปีนี้อากาศร้อนแฮงบ่คะ
มันจะดกเกิน
อ๋อ คันอากาศร้อนจะดกเกิน หน่วยก็บ่ใหญ่ปานใดบ่คะ
หน่วยมันก็บ่ใหญ่แฮงสินะ อากาศยามแดดมา มันเพลีย มันร้อนหลายนะ มันเฮ็ดให้บักทันเฮาโทรมสินะ
ค่ะ
ถ้าอากาศเย็นๆ มันอยู่สดชื่น มันก็จะแซ่บ
ค่ะ
นี่ล่ะ เก็บจังซี่ล่ะ พ่อก็เก็บจังซี่ล่ะ เบิดมื้อเบิดเว็น เก็บ
จ้ะ
คันจ้างเพิ่น เพิ่นก็เก็บบ่เป็นซี้นะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็จะเก็บหน่วยบ่สุกไป
เออ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ขายยากซี้นะ
แม่นจ้ะ
เฮาเก็บเองเฮาก็ฮู้ว่าหน่วยแซ่บบ่แซ่บ
แม่นจ้ะ
ใช่ เรามี
จ้ะ
เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งที่เพิ่นเนาะ
จ้ะ
ก็ยังงงอยู่
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อวินัย แล้วก็คุณแม่ปานีมากๆ นะคะ ที่พาพวกเราทุกคนชมสวนค่ะ
แล้วก็ได้กินสดๆ จากต้น
เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเราเดินตั้งนานเก็บได้แค่นี้
ใช่ค่ะ มัวแต่เซลฟี่
ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเยี่ยมใหม่
ค่ะ
เปิดไปทางนั้นไปคนนี้ นี่จะมาเปิดมุ้งเกียร์จิม มาเปิดมุ้งก็ต้องหิวมา
ไปหาแล้วแม่หิวก็ได้
โอ้โห น้องพี่ได้สองตะกร้าคนเดียวเลย
จ้ะ โอ้ย นี่ก็อัน
เป็นไงวันนี้สนุกไหมคะ น้องจิม น้องนัท
สนุกค่ะ
ไว้วันหลังเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะ เราจะได้เก็บภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ แล้วก็ไปเก็บของกินอย่างนี้ไปฝากทุกคนอีกนะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไปด้วยใช่ไหม โอเค